ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิแล้วนะคะเตรียมคำถามกันเอาไว้หรือยังนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเปิดสายให้โทรเข้ามาถามกันนะคะมาพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องค่ะแล้วก็ส่ง
ครับ
SMS มาได้นะคะเอามีสายแรกแล้วอาจารย์เชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ฮัลโหลอาจารย์
ครับ
สมเด็จ100 ปีนี่ก็เล่นกันเท่าไหร่ฮะ
ก็บาง ถ้าเป็นพิมพ์บ๊วยๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 4-5 พัน 6,000นะครับแต่ถ้าเป็นพวกไข่ปลาเรือนเป็นเส้นได้อะไรพวกนี้10,000 กว่าบาทแต่ถ้าเป็น
อืม
เสียนโตนะครับ 30,000 อัพ
แล้วหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนี่กรมตำรวจเล่นกันเท่าไหร่ฮะ
โสธรกรมตำรวจถ้าพ่นทรายนะครับพ่นทรายก็อยู่ประมาณ 4,000
พ่นทรายครับพ่นทราย
พ่นทรายอยู่ประมาณ 4,000 นะครับแต่ถ้าขัดเงา ก็อยู่ประมาณ 5-6 พัน
ก็ขัดเงาด้วยไงพ่นทรายและขัดเงาด้วยไงออกเงาเงา
ครับ
อืม
ถ้าปัดเงาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 5-6 พันนะครับสมัยก่อนแพงกว่านี้
โอ้
4-5 เดือนก่อน
เออใช่
4-5 เดือนก่อนขัดเงาเนี่ยขายได้ถึงหมื่น
อืม
นะ
นะ
แต่ช่วงนี้หล่นนะครับหล่นลง
นะ ขอแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนะคะคำถามจาก
ครับครับสวัสดีครับ
SMS ค่ะหลวงพ่อโสธรสองหน้าเม็ดพระศก5757
วงแหวนเต็ม
ปี2497วงแหวนเต็ม
วงแหวนเต็มนะครับ5757ถ้าสวยแชมป์เม็ดพระศกไง
5757 คืออะไรอาจารย์ อ๋อ
นับได้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
1 2มันเม็ดพระศกเขาจะมี2แถวใช่ไหมข้างด้านบนเนี่ย1
อา
2 3 4 5ด้านล่างก็นับได้1 2 3 4 5 6 7 แล้วมันมี 2หน้าใช่ไหม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ
สองหน้าก็พลิกกลับมาถ้านับได้5757ต้อง มีวงแหวนครึ่งหนึ่งมีวงแหวนเต็มอย่างเงี้ยไม่มีวงแหวน
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็จะแบ่งแยกบล็อกกันออกไปถ้าวงแหวนเต็มสวยเลยสีเหลือง
อ๋อ
สุกอลามเลยสีเหลืองออดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนพระเพิ่งปั๊มมาเมื่อวานอย่างนั้นได้ถึงแสน
โอ้โฮ
แต่ส่วนใหญ่มักจะเจอสภาพที่อยู่หมื่นกลางๆนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
40,000 50,000 อย่างเงี้ยเป็นหลักตามสภาพเลย
ค่ะอาจารย์
บางทีสวยแต่ผิวดำคล้ำ
อืม
เหลืองไม่ทั่วมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยพระจะขึ้นแสนได้องค์ประกอบต้องเต็ม
ค่ะก็
นะองค์ประกอบต้องเกินร้อยเต็มร้อยอย่างนั้นนะถึงจะทะลุแสนเลยนะครับ
ตามสภาพนะคะอ่ะมีคำถามนะคะจากคุณพี่ธีรยุทธ์ค่ะ7ชั้นยันวาวัดเฉลิมพระเกียรตินิยมไหมครับอาจารย์
นี่ยันวาใช่ครับ7ชั้นยันวารู้สึกว่าจะขายได้ประมาณ 10,000 ถึง 20,000
ยังนิยมอยู่นะคะ
ใช่สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนะ
ค่ะพี่ไวยพจน์ถามบอกว่าหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออัลปาก้าแพงไหมคะ
ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยจะแบ่งแยกเป็น2ตัวตัดนะครับนั่นก็คือตัดละเอียดกับตัดหยาบราคาจะไม่เท่ากันตัดละเอียดราคาก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
200,000 เศษ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าตัดหยาบเนี่ยก็อยู่ประมาณ 4-5 แสน
อา
นั่นก็คือตัวตัดนิยมนะครับ
ค่ะอ่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ตะกรุด5 นิ้วของหลวงพ่อกวยอะที่มันมีสองเนื้อเนื้อตะกั่วกับเนื้อเงินหมุนหมุนซ้อนกันน่ะเล่นกันไหมครับ
อืม ด้วยความเคารพเลยสายตรงเขาเล่นกันนะครับแต่ว่าผมไม่เป็นจริงๆตะกรุดหลวงพ่อกวยเนี่ย
อืม
ครับ
ครับรู้ว่าเขาเล่นกันเป็นหมื่นนะดอกหนึ่งหมื่นสองหมื่นได้ครับคุณอา
แปลกดี ครับเพราะว่ามันมีสองเนื้อเนื้อเงินกับเนื้อตะกั่วม้วนซ้อนกันไป
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
รู้ว่าเล่นกันเป็นหมื่นนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่มีความรู้ครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินปี2488มือสองอาจารย์
ครับ มือสอง เงินไหนเนาะดอนยาหอมแน่เลย
อ่ะ
ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นแรก มือสองเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ
<laughs> มา
<laughs>
ถ้าเป็นพระสภาพสวยเนี่ยขายได้ถึง1
ค่ะ
ล้าน แต่ถ้าไม่สวยก็ไล่ลงมานะครับ900,000 800,000 700,000 6 5 4 3 2 1ไม่สวยมากๆก็4-5
อื ม
หมื่นก็มี
ตามสภาพเนาะ
ตามสภาพนะครับ
อืม นะคะอ่ะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบอะไรที่ละเอียดเนาะก็ต้องพิมพ์มาละเอียดนิดนึง
ขอละเอียดนิดนึงมือสองนี่งงเลยพระไม่ใช่รถ <laughs> อย่าเล่น
บางทีกว้างไปเนี่ย <laughs> กว้างไปอาจารย์ก็เริ่มงง
กว้างไปก็เริ่มงงนะครับบอกพิมพ์มาเลยเหรียญรุ่นแรกวัดดอนยายหอม
นะคะ ใช่ค่ะอ้าวก็ ค่ะ
อย่างเงี้ยรู้
นะ มีแฟนคลับอาจารย์เยอะนะคะคุณพี่สง่าพี่เทิดชัยนะคะพี่อนนท์นะคะ
ครับ คุณตู
ค่ะคุณอรวรรณมาด้วยนะคะคุณคนเท่าเอาบอเฮาบอ
ครับ เอาบอ
นะคะคุณ <laughs> เอาบอ
เอาหรือเอาบอ <laughs> อ๋อเอาบอเหรอ
คุณนิรชัย นะแล้วก็คุณพี่ธีรยุทธ์ที่ถามไปเมื่อสักครู่นะคะคุณพี่ศักดิ์ชัยนะคะคุณไวพจน์ค่ะคุณเปียกคุณชัยวัฒน์นะคะสวัสดีนะคะนะแฟนคลับอาจารย์ทั้งนั้นเลยคุณพี่ตู่ลันทรายคือใครนะอาจารย์
<laughs> ครับ อันนี้เป็น FC ตัวยงเลยอันนี้ติดตามมาประมาณเป็น10
แฟนคลับใช่ไหม FC
ปีแล้วคุณตู่ลันทรายเนี่ยตั้งแต่อยู่ช่องเดิมๆแล้ว
นะคะ เหรอคะ
เมื่อก่อนย้ายช่องประจำ
อ๋อ
โดนไล่ช่องอยู่ช่องไหนก็เจ๊งไง
อาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้
<laughs> มาอยู่ที่นี่เจ้านายรวยเจ้านายเตะไม่มีล้มนะจะบอกให้
อยู่เนาะ โอ้โห สินค้าเราดีด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
นะคะอ้าวตอนนี้นะคะมีคำถามอะไรถามกันเข้ามาได้นะคะโทรมาได้เลยค่ะ 026786761 นะคะ
6761
SMS ก็ได้นะคะก็คือ 4230777 นะคะตอนนี้ยังค่งเปิดสายอยู่เหลือเวลาไม่ถึง10นาทีละตอนนี้นะคะ
ครับ ใช ครับพระสมุลื่นบล็อกวงเดือนก็อยู่ประมาณ
ก็โทรมา
4-5 พันนะครับ
ค่ะพระสมุ
สมุลื่นเป็นเหรียญ
ลื่น
สมุเลื่อน ที่ใต้
พระสมุลื่นบล็อกวงเดือน
นะครับใช่
นะคะอ่ะก็อยู่ในหมื่นต้นหรือหมื่นกลางอาจารย์อ้าวคุณพี่สุริยานะคะถามว่าพ่อสดถวายพระทหารกะไหล่ทองราคาค่ะ
ถ้ากระไหลเต็มๆแสนกว่าบาทยืนพื้นเลยนะครับ120,000 130,000ยืนพื้นให้ก่อนเลยนะครับ
นะคะแสนสองแสนสามเลยเหรออาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้สภาพกี่เปอร์เซ็นต์
สภาพต้องร้อยขึ้นแสนนี่ต้องร้อยแล้วนะครับนะ
ร้อยเท่านั้น ต้องร้อยเท่านั้นนะคะ มีคำถามอะไรนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะรายการของเราเนี่ยจะมีทุกวันจันทร์และวันพุธนะคะ
ครับ ครับ
ใน1สัปดาห์นะคะคำถาม ขอรับสายก่อนเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
พระปิดตาหลวงปู่โตนะฮะออกวัดชัยมงคลนะฮะทางเชียงใหม่ครับปี 2522 นะฮะ
ครับ เชียงใหม่ ไม่แพงครับไม่แพงพวกนี้ราคายังไม่ค่อยแรงครับอยู่หลักพันนะครับ
ไม่ทราบว่า ราคาแรงไหม
ไม่แรงครับหลักพัน
อนาคตเป็นยังไงฮะ
หลักพันต้นๆครับ
หลักพันต้นๆอนาคตจะดีไหมฮะ
ใช่ครับ พอๆกับวัดสิงโตทองอ่ะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ครับมีโอกาสถึงหมื่นไหมฮะอาจารย์
ผมว่าต้องรอนะรอนานหน่อย
ต้องรอ
ครับ
แล้วตอนนี้หลวงปู่โตแบบออกวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยปี3ไตรมาสเนี่ยฮะ
ครับ
ราคาตกก็ยังฮะ
ช่วงนี้มันถอยลงหน่อยนะครับจากสมมุติว่าเหมือนสมมตินะสมมติว่าจัมโบ้หนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ช่วงก่อนขายได้ล้านถึงล้านเศษแต่ช่วงเนี้ยขายได้
ค่ะ
standard เลย500,000 600,000
อืม
อ๋อเริ่มถอยแล้ว
ก็ถอยลงมาพอสมควรเนาะ
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าราคาช่วงนี้น่าจะเป็นราคาที่เป็นความจริงที่สุด
อ๋อครับ
ค่ะมีคำถามอีกไหมคะ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดี
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ขอให้
ครับ
นะคะ
รายการ
อา
ทีนี้ต้องอธิบายอยู่อย่างหนึ่งพระเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เวลาพุ่งขึ้นสุดขีดใช่ไหมแล้วจะมีดิ่งลงเหมือนหุ้น
ค่ะ อ๋อ
เหมือนหุ้นดิ่งลงมาป้างเนี่ยทีนี้ทิ้งช่วงไว้แบบ สักปีหนึ่งจะนิ่งๆอย่างเงี้ย นั่นแหละคือราคาความเป็นจริงแล้ว
อืม อ๋อเหรอ
ราคาช่วงที่หล่นมาสมมุติว่าเล่นกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นเตารีดเตารีดสมัยก่อนเนี่ยตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่ 70,000 80,000 ใช่ไหมพออยู่ๆเนี่ยขึ้นมาแสน
ค่ะค่ะ
200,000 300,000 400,000 500,000
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็ทิ้งดิ่งลงมาปัจจุบันเนี่ยแสนกว่าบาทนั่นคือราคาเตารีดแสนกว่า200,000 200,000เศษอย่างเงี้ยที่ซื้อขายกันอยู่ทุกวันนั่นคือราคาความเป็นจริงแล้วปูโต๊ะก็เช่นเดียวกันปูโต๊ะของบ้านน่า
ค่ะ อา
ถอยลงมาอีกมีสิทธิ์ถอยลงมาอีกแต่ว่าไม่น่าจะเยอะ
อื
ไม่น่าจะเยอะแล้วจะกลายเป็นราคาที่เป็นจริง
ม ค่ะ
แล้วจะนิ่งอยู่อย่างนี้หลายๆปีเลย
อะ
แต่ทีนี้พอขึ้นมาอีกรอบนึงจะแพงกว่าช่วงนี้อีกแล้ว
คอยดู โอ้นะคะเหมือนหุ้นเลยจริงๆนะคะอ้าวสายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมอยากจะถามอาจารย์รันหน่อยว่า สังฆจายหลวงพ่อแก้ว วัดปากทะเลมีไหมครับ
มันจะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับเขาไม่ได้เรียกสังกระจายครับพี่ เพียงแต่ลักษณะรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะเอาแล้วแต่จะเรียกอ่ะถ้าเป็นวัดปากทะเลนะครับหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าแท้นะ
เพราะเป็นสังฆจาย
น่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ขอให้แท้ครับ
ค่ะ
ถ้าแท้มาเนี่ยแสนถึงล้านเลยนะครับ
แล้วอยากจะถามอีกข้อครับ
เชิญค่ะ
ขออยากถามอีกข้อครับ
ปิดเสียงทีวีหน่อยพี่ปิดเสียงทีวีหน่อยพี่ไม่ได้ยินผม
เชิญเลยค่ะ
ถามได้เลย
หลวงปู่ชีพวัดธรรมถะ
ถามเลยค่ะ
ครับ หลักแสนครับพี่
คือพี่เขายังเปิดเสียงทีวีอยู่
พี่ก็ยังเปิดเสียงทีวีอยู่
ต้องปิดเสียงเลยค่ะ
ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับปิดเสียงทีวีด้วยหรือไม่ก็เดินมาไกลๆเลยฟังคำตอบในเสียงโทรศัพท์
เพราะว่าเดี๋ยว
หรือไม่พี่ถามผมเสร็จพี่วางสายแล้วพี่ไปนั่งรอฟังเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะเป็น <laughs>
<laughs>
จะได้ใจความกว่าไม่งั้นมันสะท้อนไปสะท้อนมาพี่ไม่ได้ยินผมแต่ผมอ่ะได้ยิน
ใช่ ใช่จะต้องรอกันอย่างเงี้ย นะคะ โอเคนะคะ
ครับเอาเป็นว่าหลักแสนถึงหลักล้านนะครับขอให้แท้
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ปิดตาและพิมพ์สังกระจายก็แล้วแต่ครับ
นะคะได้คำตอบแล้วขอบคุณนะคะที่ถามกันเข้ามานะคะมีคำถามในนี้ด้วยค่ะอาจารย์คะพี่ตาเขาบอกว่าหลวงพ่อทวดช้างปล้องดูยังไง
ช้างปล้องเนี่ยก็คือเขาจะเป็นรูปเสมาใช่ไหมเป็นเหรียญเสมา
ค่ะอาจารย์
เหรียญเสมาเสร็จแล้วเนี่ยด้านล่างสุดเนี่ยบริเวณอาสนะซ้ายขวาเนี่ย ตรงช่องไฟนั้นน่ะ จะมีช้างอยู่สองเชือกเชือกซ้ายกับเชือกขวา
ค่ะ
แล้วงวงช้างเนี่ย ซ้ายมือเรา ซ้ายมือเราจะเป็นป้อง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 อันนั้นแหละเขาเรียกช้างป้อง
อ๋อเขาดูกันอย่างนี้นะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะออกวัดชัยมงคลเชียงใหม่ปี 2522 อ๋ออันนี้อาจารย์ตอบไปแล้วอ๋อคนนั้นใช่ไหมคะ
อันนี้ตอบไปแล้วเมื่อกี้โทรมาถามแล้ว จ้ะ จ้ะ
พี่อุ๊ดนะคะเจ้าสัวสองทองคำ นะตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่
เอา 300,000 ถึง 500,000เอามาเหอะ
ราคาค่อนข้างสูงนะอาจารย์
ครับเช่าแน่นอน
นะคะยังไงก็ <laughs> ให้อาจารย์ดูได้แท้ไม่แท้
แล้วแต่สภาพมาหลักแสนกลางๆเลยมาราคาว่ากัน
ถ่ายรู ปมาก่อนเลยแล้วกัน
ถ่ายรูปชัดๆนะครับพร้อมกล่อง
นะ
ว่ากันเลย
นะคะโทรเข้ามาได้ตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาทีนะคะเดี๋ยว
3 นาที
ขอ3ก็ได้อาจารย์ <laughs> เดี๋ยวอายุยืนเต็มองค์
เนื้อเงิน ปูสีอยากทราบราคาครับถ้าเป็นนวะก็อยู่ประมาณเดี๋ยวนะ
ค่ะ
60,000 70,000 เงินน่าจะ2 เท่าผมว่าแสนต้น ไม่เกิน 300,000
ไม่เกิน 300,000
ใช่
นะคะแต่ต้องเป็นของแท้นะคะ
ครับ
อันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะขอรับอีกสายหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดใครโทรมานะตอนนี้นะคะ 026786761 นะคะ
ครับ
เหรียญหลวงพ่อติ่ง
พอดิ่ง
หลวงพ่อดิ่ง เหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่น2ราคาค่ะ
แสนเศษๆครับหลักหมื่นถึงแสนนะครับ
นะคะขออีกสายหนึ่งนะคะโทรมาได้ค่ะ 026786761
6761 ส่งไลน์หาผมก็
นะคะ
RUN6969 นะครับ
นะคะหลวงพ่อเกษม6รอบเนื้อเงินลอยองค์ค่ะอาจารย์
6 รอบรูปหล่อ6 รอบเนื้อเงิน6 รอบ5 รอบ6 รอบเดี๋ยวนะ6 รอบน่าจะอยู่ประมาณหมื่นต้นถึงหมื่นกลางผิดพลาดขออภัยนะแต่ผมว่าเป็นหมื่นอยู่แล้วรูปหล่อเนี่ยนะรูปหล่อเงินนะครับเป็นหมื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะคำถามจาก SMS นะคะรูปหล่อ
หลวงพ่อทบฐานสูง
นะคะ ค่ะ
หลวงพ่อทบฐานสูงหมื่นกว่าบาทจนถึง 30,000 40,000น่ะได้อยู่นะครับถ้าสวยนะแต่ถ้าไม่สวยหมื่นเศษได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ นะคะโอเคนะคะหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุก
ครับ
คำถามนะคะแล้วก็ทุกไลค์ด้วยนะคะทุกแชร์ด้วยนะคะยังไงค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงสัปดาห์หน้าวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาเดียวกันนี้ 15 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาอยู่กับอาจารย์รันนะคะวันนี้อาจารย์รามมรดกไทยดิฉันณัฐิชากรกลมนันท์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ